MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
Time to play เล่นให้เป็นเรื่องกับผมนายโปจิทักษพลศรีวชิราวัฒน์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Time to Play ตอนที่ 23 นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมรับฟังกันใน episode เก่าๆ ที่ผ่านมากันนะฮะ ไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หวังว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ เราคือเพื่อนกันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรากลับมาว่าด้วยเรื่องเล่นๆกันบ้างดีกว่า ผมเชื่อครับว่าท่านผู้ฟังเนี่ยน่าจะผ่านการเล่นเกมในยุคเดียวกับผมกันมา หรือถ้าเกิดว่าท่านใดเกิดไม่ทันก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คือตามชื่อของเราในวันนี้เลยนะฮะเราจะมาพูดถึงสูตรเกมระดับตำนานกัน นั่นก็คือขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา BA Start ที่เรามักจะเรียกกันว่าสูตร 30 ตัว หรือว่า Konami Code นั่นเองครับ ที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไร วันนี้ขอเชิญทุกท่านดำดิ่งไปด้วยกันกับ Time to Play ของเราในวันนี้ครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่สูตร 30 ตัวจากเกม Contra เรามาว่ากันด้วยสูตรในเกมกันก่อนเลยละกัน จริงๆแล้วนะคำว่าสูตรโกงเกม หรือที่ต่างประเทศเรียกกันว่า cheat code เนี่ยมันมาอยู่กับวงการเกมนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อร่างสร้างเกมกันเลยทีเดียว โดยทุกเกมล้วนแล้วแต่มีสูตรโกงไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยใส่เอาไว้ใช้ในการทดสอบต่างๆ เพื่อหาบั๊กหรือว่าความเป็นไปได้ในเกมครับ เพื่อให้เกมเนี่ยออกมาไม่มีสะดุดมากที่สุด ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีก็จะเรียกกันว่า debug mode นั่นเอง คือในเกมยุคเก่าครับ มันต้องซื้อตลับมาเล่นนะฮะ หรือว่าซื้อแผ่นมาเล่น ไม่ได้มีการต่อเน็ต ไม่มีโหลด patch มาแก้บั๊กอย่างทุกวันนี้ นั่นก็เลยทำให้การสร้างเกมแต่ละครั้งเนี่ยต้องปราณีตในทุกรายละเอียดเลยนะครับ และเมื่อเกมถูกวางจำหน่าย สูตรโกงเหล่านี้ครับ ก็จะดึงออกจากเกมจริง แต่ใช่ว่าทุกเกมเนี่ยจะทำแบบนี้ เพราะว่าหลายเกมในยุคนั้นครับ ผู้พัฒนาเองก็มีการใส่สูตรโกงเข้ามาในเกม ให้ผู้เล่นได้ใช้งานกัน บางเกมอาจจะใส่ไว้เลยนะครับในคู่มือการเล่น หรือว่าบางเกมเนี่ยอาจจะทิ้งไว้เป็น Easter egg ให้ผู้เล่นต้องค้นหา หรือบางเกมครับก็ไม่ยอมบอกอะไรเลย จนกว่าผู้เล่นเนี่ยจะค้นพบด้วยตัวเอง แล้วเกิดกระแสปากต่อปาก ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดใครผ่านยุคนั้นมาเนี่ยเราก็คงจะต้องมีการกำเงินไปซื้อนิตยสารเกม หรือว่าหนังสือรวมสูตรเกม ไม่ใช่เพราะว่าเสพข่าวสารวงการเกม หรือว่าอ่านบทสรุปนะฮะ แต่เป็นคอลัมน์ที่บอกสูตรโกงในเกมต่างๆแหละครับ ซึ่งในยุคนั้นเองนะฮะก็ถือว่าขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยก็ว่าได้นะฮะทำให้สูตรในหลายเกมหลายสูตรเนี่ยกลายมาเป็นที่จดจำในทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง IDDQD จากเกม Doom It is a good day to die จาก Warcraft Motherload จาก The Sim และสูตรเหล่านี้เองครับ เป็นที่จดจำและบางครั้งเนี่ยก็ถูกนำมาใช้แซวหรือว่าเล่นมุกกันในบางบริบท ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็แอบบอกอายุของผู้เล่นคนนั้นพอสมควรเลยนะฮะ แม้ว่ายุคหลังจากนั้นนะครับก็จะมี cheat code ในรูปแบบต่างๆ เช่นอาจจะเป็นอุปกรณ์เสริมจากการแก้ไฟล์เกม อย่างแผ่นเครื่องซูเปอร์หัวโปรจากร้านคุณฉุยที่มาบุญครองสมัยก่อนนะฮะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อย่าง Action Replay บนเครื่อง PlayStation 1 CW Cheat บนเครื่อง PSP โปรแกรมเทรนเนอร์ต่างๆ บนเครื่อง PC การเปิดบอทในเกมออนไลน์ การลง mod หรือว่า plugin hack บนเกมมือถือ ซึ่ง ที่อาจจะดูหลักหลั่นย้อนแย้งมากที่สุดก็คือ DLC ครับ ที่เราต้องจ่ายตังค์ให้กับค่ายเกมตอนที่เขาทำเกมออกมาขายเนี่ยแหละครับ และ ครับ mod Hot Coffee ในตำนาน โอเคครับ คือนอกจากว่าจะใช้สูตรโกงในเกมมันก็จะมีหลากหลายกรรมวิธีกันแล้วนะฮะ หลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการแฮ็กจากภายนอก หรือว่าสิ่งที่ผู้พัฒนาเนี่ยต้องการจะให้มีในเกมตั้งแต่แรก แต่เชื่อเลยนะครับว่าสูตรเกมที่กลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งวงการ ที่มีชื่อเสียงดังมากที่สุด และติดตาตึงใจชาวเกมเมอร์มากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นกับสูตรคอนทรา30 ตัว ขึ้นขึ้นลงลง ซ้ายขวาซ้ายขวา BA Start นั่นแหละครับ ซึ่งเอาจริงๆนะฮะ แรกเริ่มเดิมที มันไม่ใช่สูตรจากเกมคอนทราครับ แต่เป็นสูตรจากเกมแนวยานยิง Gradius ซึ่งผลิตโดยค่ายโคนามิเนี่ยแหละครับ เวลาใช้งานก็คือเวลาตอนที่เล่นเนี่ยให้กด pause เกมเอาไว้ จากนั้นเริ่มกดสูตรได้เลยครับ ยานของเราจะทำการ power up การโจมตีทุกรูปแบบ ไม่เข้าขั้นอมตะ แต่เรียกได้ว่าเล่นง่ายกว่าเดิมมากเลยนะครับ แนวคิดในการใส่สูตรเนี้ยมันเริ่มต้นจากตอนที่สร้างเกมนั่นแหละครับ ที่คุณคาซุฮิสะฮาชิโมโตะซึ่งเป็นวิศวกรที่ทำการ port เกม Gradius จากเกมตู้สู่เครื่อง Famicom คือแกพบว่าตอนช่วง test เนี่ยแบบ เกมเนี่ยอะไรมันจะยากปานนี้ คือบนเกมตู้เนี่ยพอเข้าใจได้นะฮะว่าผู้เล่นเนี่ยจะต้อง ถ้าเกิดว่า game over ผู้เล่นก็จะต้องมาหยอดเหรียญเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำการผ่านเกม แต่นี่มันเกมบนตลับที่ผู้เล่นเนี่ยต้องซื้อต้องหามาเล่นกันนะเนี่ย ดังนั้นนะครับคุณคาซุฮิสะเนี่ยแกก็เลยจัดการใส่สูตรนี้เข้าไปอยู่ในเกม โดยกะว่าจะใช้เพื่อทดสอบเท่านั้นแหละครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาออก แต่ ความที่เกมเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการส่งเข้าโรงงานเพื่อผลิตเป็นจำนวนมากแล้ว เกิดความคิดที่ว่าถ้าเกิดว่าต้องเอาสูตรเกมนี้ออกไปเนี่ยมันอาจจะเกิดบั๊กภายในเกมได้ แล้วถ้าเกิดว่าต้องมาแก้บั๊กมันอาจจะกินเวลามากจนกระทั่ง งั้นก็ปล่อยมันไปละกันนะฮะ ด้วยความซับซ้อนของสูตรเนี้ยคงจะไม่มีใครกดมั่วๆแล้วก็ได้สูตรนี้ ละมั้ง ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะฮะมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยเพราะว่าการคำนวณความเป็นไปได้จากคณิตศาสตร์มัธยมที่ทิ้งไปหมดแล้วเนี่ยแค่คำนวณบนเครื่องคิดเลขก็น่าจะได้คร่าวๆราวๆ1ใน 8,589,934,592 ครับ คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยฮะ แล้วถ้าเกิดว่าคำนวณผิดนี่ก็ช่วยเม้นมาบอกแก้ทีนะฮะจะขอบพระคุณมากเลยครับ คือใครมันจะไปกดได้วะเนี่ย แต่ว่ามันดันครับ มันดันมีฮะคนที่อุตริกดได้แล้วก็มีการแจ้งมายังบริษัทโคนามินะฮะว่าคือผมเจออะไรแปลกๆภายในเกมด้วยครับและนั่นก็คือสูตรขึ้นขึ้นลงลงที่เจอครั้งแรกและนับแต่นั้นเป็นต้นมาเหล่าเกมเมอร์ก็จะพยายามกดสูตรนี้ในเกมของค่ายโคนามิมันทุกเกมเลยล่ะครับถึงขนาดนั้นแล้วนะฮะสูตรมันก็ยังไม่ได้ mass ไปทั่วโลกอะไรขนาดนั้นจนกระทั่งเกมที่ทำให้สูตรนี้มีชื่อของตัวเองและหลายๆคนก็เรียกสูตรนี้ตามชื่อเกมนั้นนั่นก็คือ Contra ครับ เมื่อกดสูตรนี้ขึ้นมานะฮะที่หน้าจอเริ่มเกมก็จะกลายเป็นว่าจากที่เรามีแค่3ชีวิตต่อด่านก็จะกลายมาเป็น30ตัวทันทีซึ่งนับเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือไอ้เกม Contra เนี่ยคือถ้าไม่ได้ใส่สูตร30ตัวเนี่ยมันจบยากมากเลยนะฮะแล้วก็ตัวเรานี่มันก็บอบบางซะเหลือเกินโดนอะไรไปทีหนึ่งก็กระโดด somersault นอนแอกนอนตายกับพื้นแล้วล่ะครับและหลังจากนั้นเป็นต้นมานะฮะสูตรเกมที่กลายมาเป็นเอกลักษณ์ของค่ายโคนามินี้ก็กลายมาเป็นกระแสทั่วโลกรวมทั้งที่ไทยด้วยครับแต่มันก็มีนะครับอย่างเกม Gradius 3 ถ้าเกิดว่าใส่สูตรนี้เข้าไปเนี่ยแทนที่ยานของเราจะได้ power up ก็จะกลายเป็นระเบิดซะอย่างนั้นไป รวมไปถึงเกมต่างๆนะฮะของค่ายโคนามิเองเนี่ยก็ใช้สูตรนี้เข้ามาด้วยอย่างเกม Metal Gear Solid 2 พอใส่เข้าไปครับก็จะมีวอลเข้ามาหาเลยนะฮะว่านี่นายทำอะไรของนายน่ะแล้วก็จะทำการเซฟเกมจากนั้นเราก็ใส่สูตรนี้ไม่ได้อีกแล้วหรือเกม Fighting Eleven คนที่ทันเกมนี้นี่บอกอายุได้เลยนะฮะเกมฟุตบอลก่อนที่จะเป็น Winning Eleven และก่อนที่มันจะกลายมาเป็น PES หรือว่า Pro Evolution Soccer นั่นเองครับ คือถ้าเกิดว่าเราใส่สูตรนี้เข้าไปนะฮะกรรมการเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากคนไปเป็น หมาครับ หมาเลยนะฮะ บางทีมันก็พาย้อนไปถึงบนสแตนเชียร์ณงานบอลจตุรมิตรกันเลยทีเดียว เกม Silent Hill 3 ครับ หลังจากที่เราเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใส่สูตรนี้ลงไป ตัวละครดักกลาสที่โผล่มาใน cutscene ต่างๆ เนี่ย ก็จะโผล่มาโดยถอดกางเกงเหลือแค่กางเกงในเท่านั้นนะฮะ หรือว่าเกม TwinBee บนเครื่องซูเปอร์ก็จะทำการ power up กระสุนเหมือนกับเกม Gradius เลยครับ เรียกได้ว่ามาครบแทบทุกเกมบนค่ายโคนามิ เป็นทั้งสูตรโกงหรือว่าสูตรฮาๆเป็นอารมณ์ขันจากทีมงานโคนามิเขาล่ะครับ ด้วยความโด่งดังของสูตรนี้นะฮะ แล้วก็ถูกจารึกลงไปในจิตใจของเกมเมอร์ไป1 generation เกมอื่นๆก็มีการทำบ้างเหมือนกันครับ หลากหลายเกมครับที่ใช้สูตรนี้เข้าไปอยู่ในเกม อย่างที่น่าจะเป็นที่จดจำกันนั่นก็คือเกมอย่าง BioShock Infinite อันเนี้ยจะทำการปลดล็อกโหมด 1999 หรือว่าเกมดบดน Dead by Daylight ถ้าเกิดว่าเล่นตัว Silent Hill นะครับ ก็จะทำการปลดล็อกเพลงจาก Gradius มาได้ หรือเกม Bloodstained Ritual of the Night เกมที่โคอิ อิการาชิ ซึ่งเป็นคนทำเกม Castlevania Symphony of the Night เนี่ย ออกมาจากโคนามิแล้วก็ออกมาทำเกมเอง ก็แอบใส่สูตรนี้เหมือนกันครับ เพื่อปลดล็อกโหมด 1986 ที่จะทำให้การบังคับของเกมเราเนี่ย ไปคล้ายกับเกม Castlevania เวอร์ชันดั้งเดิมด้วย ส่วนสูตร 30 ตัวเนี่ย ก็ถูกนำไปปรับใช้กับ Pop Culture ต่างๆ หรือว่าเป็น Easter Egg ในวงการเกมและวงการอื่นๆอีกมากมาย อย่างที่อ่านเจอนะครับ คือในบางอุปกรณ์เนี่ย กดสูตรนี้ในขณะที่เล่น Netflix เนี่ย ก็จะทำการ Reset Application บน iPhone ครับ ถ้าเกิดว่าเราคุยกับ Siri บอกไปด้วยสูตรนี้ ก็จะโดน Siri ตอบกลับมาครับว่า Nerd หรือแปลว่าแบบพวกติดเกม พวกติดการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะฮะ คืนนี้ลองแล้วเนี่ยได้เฉพาะ Siri ภาษาอังกฤษเท่านั้น ภาษาไทยไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ แน่นอนนะครับว่า Alexa ของ Amazon แล้วก็ Google Assistant เนี่ยก็มีอะไรแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ บน Facebook ครับจำได้เลยนะฮะว่าสมัยก่อนเลยครับ ประมาณปีก่อนขึ้น 2010 นะฮะ คือถ้าเกิดว่าเราใส่สูตรนี้เข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้หน้าจอเหมือนกับเป็นเลนส์ flare ได้ครับ นอกจากนี้นักมวยปล้ำ WWE อย่างคุณซาเวียวูดก็ทำช่อง YouTube สำหรับเล่นเกมด้วยเช่นเดียวกันชื่อ UUDD Up Up Down Down หรือว่าขึ้นขึ้นลงลงนั่นเองครับ คือไม่ว่าจะไปวงการไหนเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงเกมเนี่ย ย่อมต้องมีกระแสของขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวาโผล่เข้ามาเป็นสัญลักษณ์แห่งวงการเกมแทบจะทั้งสิ้นเลยนะครับ ในเกมอื่นๆครับก็มีการดัดแปลงมาปรับใช้บ้างอย่างล่าสุดเลยนะที่เพิ่งเป็นกระแสกันนั่นก็คือค่ายเกม Platinum ที่เป็นคนออกแบบแอนิเมชันการโจมตีแล้วก็ gameplay ต่างๆของเกม Nier Automata ภายใต้การกำกับดูแลของค่าย Square Enix ก็มีสูตรที่ต้องกดตามด้วยครับ โดยมีการกดแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆกับโลโก้ตัว P แล้วก็รูปดาว ซึ่งจะเป็นโลโก้ของค่าย Platinum Game นั่นเองครับ และ ไม่นานมานี้ครับ มีคนค้นพบว่าถ้าเกิดว่าเอากฎสูตรอันนี้ไปในเกม Nier Automata จะพบกับความลับสุดท้ายของเกม หลังจากที่ผ่านมา 3 ปี 10 เดือน อันนี้โยโกทาโร่ซึ่งเป็นผู้กำกับเกมเนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับว่านี่คือความลับสุดท้ายของเกมนี้เลยครับ คือถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราแทบจะไม่เห็นเกมฟอร์มยักษ์จากค่ายโคนามิมาหลายปีแล้ว แต่สำหรับ Konami Code หรือว่าสูตร 30 ตัวเนี่ยก็จะติดตาตรึงใจเกมเมอร์ไปอีกนานเลยล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับที่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เป็นวันครบรอบ 1 ปีที่คุณคาซุฮิสะ ฮาชิโมโตะได้จากโลกนี้ไปนะครับ ยังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณสำหรับสัญลักษณ์แห่งวงการเกมอันหนึ่ง แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณคาซุฮิสะเนี่ยจะไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะคงสนุกกับเราในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ มีสูตรอะไรที่ชื่นชอบก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ สัญญาว่าจะเข้าไปอ่านทุกเมนต์เลยครับ สามารถที่ติดตามรับชมรับฟังกันได้กับรายการ Time to Play ของเราทุกอาทิตย์กันเลยทีเดียวทาง Mission to Pluto Podcast ครับ และเช่นเดิมเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบเนื้อหาแบบนี้เราคือเพื่อนกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง